เรื่องของการตีความข้อกฎหมายนี่ก็ยังคงมีอยู่นะคะ เพราะว่าอย่างรัฐบาลเองก็สงสัยว่าความผิดเฉพาะตัวเฉพาะบุคคลเนี่ยสามารถที่จะมีการทำหน้าที่ต่อไปได้หรือเปล่าเมื่อมีการโยกย้ายตำแหน่ง เช่นเดียวกับนักวิชาการด้านกฎหมายค่ะ ที่เขาก็มีข้อสงสัยในประเด็นข้อกฎหมาย เช่นเดียวกันที่มองว่าจะต้องตีความโดยเฉพาะความผิดเฉพาะตำแหน่งที่เกิดขึ้นนะคะ แต่นักวิชาการเองเขาก็เชื่อมั่นว่าคำพิจารณาคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญนั้นจะไม่ส่งผลให้เกิดสุญญากาศทางการเมือง ไปติดตามจากรายงานของคุณณัฐวุฒิกล่ำเจริญกันค่ะ
และเมื่อศาลวินิจฉัยว่า นายกรัฐมนตรีผู้ถูกร้องกระทำการอันต้องห้ามตามรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยหกสิบเจ็ด เป็นเหตุให้ความเป็นรัฐมนตรีสิ้นสุดลงเฉพาะตัว
แม้คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญให้นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรสิ้นสภาพความเป็นรัฐมนตรีจากปมปัญหาการโยกย้ายนายถวิลเปลี่ยนสีจะมีความชัดเจนถึงสถานภาพจากนี้ไปของนางสาวยิ่งลักษณ์แต่สิ่งที่ยังคลุมเครือคือทางออกของปัญหาการพ้นสภาพจากการเป็นนายกรัฐมนตรีรักษาการที่อาจถูกหยิบยกไปเป็นเครื่องมือทางการเมืองเพื่อนำไปสู่การหานายกรัฐมนตรีคนใหม่ที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้ง นายมานิตจุมปานักวิชาการด้านกฎหมายมหาชนวิเคราะห์ว่าการตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญไม่เกินความคาดหมายแต่ปัญหาที่ตามมา
จริงถามมานะครับ
คือบรรทัดฐานจากคดีนี้ที่อาจจะส่งผลให้การโยกย้ายข้าราชการในอนาคตมีปัญหาเกิดขึ้นได้
คำวินิจฉัยวันนี้ก็เรียกว่า ไม่เกินความคาดหมายจนเกินไปนะครับโดยเฉพาะในกรณีที่มีข้อสังเกตเป็นพิเศษตั้งแต่แรกว่าเป็นคดีที่มีการรับคำร้องด้วยมติเอกฉันท์ ถ้าถามว่าเป็นความรู้สึกมากเกินไปหรือไม่นะครับถ้าดูแล้วเนี่ยนะฮะคดีก็อาจจะดูเหมือนรีบเกินไปแต่ว่าจุดที่อาจจะดูเหมือน ศาลท่านจะเร่งรีบเกินไปไหมนั้นก็อาจจะเป็นความรู้สึกของคนที่ฟังอยู่เหมือนกันเพราะว่าทางท่านอดีตนายกนะฮะยิ่งลักษณ์เองท่านก็ขอเอกสารประกอบแต่ศาลท่านก็ก็ไม่ให้ นะครับซึ่งที่จริงนะครับผมเห็นว่าน่าจะให้เต็มที่กว่านี้ นะครับเพราะว่าเป็นคดีที่สำคัญก็เรียกว่า ดูฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยก็อาจจะมองได้ครับว่าเป็นการรวบรัดจนเกินไป
นักวิชาการด้านกฎหมายมหาชนยังเห็นว่าสิ่งที่ต้องพิจารณาคือการดำรงตำแหน่งของรัฐมนตรีในส่วนที่เหลือเพราะศาลยังวินิจฉัยให้รัฐมนตรีที่ร่วมลงมติในขณะนั้นมีความผิดแต่บางคนได้เปลี่ยนตำแหน่งแล้วซึ่งคดีนี้ถือเป็นความผิดเฉพาะในตำแหน่งและน่าจะสามารถปฏิบัติหน้าที่ได้ต่อ
เมื่อศาลท่านมีคำวินิจฉัยนะครับว่าตัวนายกเนี่ยผลนายกไม่มีปัญหาเพราะว่านายกมีอยู่ตำแหน่งตำแหน่งเดียวนะครับแต่ถ้าผมจำไม่ผิดรู้สึกว่านายกยังควบตำแหน่งของรัฐมนตรีกลาโหมแต่ผมจำช่วงเวลาไม่ได้แน่นอนว่าท่านเป็นรัฐมนตรีกลาโหมนะครับ ก่อนหรือหลังวันที่ลงมติ กรณีของคุณถวิล
ครับ
แต่ว่าก็จะมีรัฐมนตรีอาจจะมีรัฐมนตรีบางท่านนะฮะที่ที่นั่งอยู่ในวันที่มีมติกรณีของคุณถวิลต่อมามีการออกจากตำแหน่งหนึ่งแล้วไปเข้าสู่อีกตำแหน่งหนึ่ง ปัญหามันจะอยู่ที่ว่าตำแหน่งใหม่ที่เข้าสู่ตำแหน่งหลังจากวันที่มีมติในเรื่องของการย้ายคุณถวิลเปลี่ยนศรีเนี่ยนะครับ ท่านจะพ้นไหม ซึ่งผมเห็นนะครับ เป็นการพ้นในตำแหน่งณที่วันที่ท่านมีอยู่ในวันที่ท่าน ลงมติในการให้คุณถวิลเนี่ยเปลี่ยนสีเนี่ย ย้ายคุณถวิล
แม้ความพยายามของกลุ่ม สี่สิบ สว จะเข้าเป้าที่ทำให้คนในตระกูลชินวัตรต้องพ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี แต่สิ่งที่เกิดขึ้นกับคำวินิจฉัยของศาลไม่ได้ทำให้ประเทศเกิดสุญญากาศทั้งหมด เพราะยังมีรัฐมนตรีที่สามารถปฏิบัติหน้าที่ต่อไปได้ แต่สิ่งที่ต้องจับตามอง ดาบสองที่ปปช.เตรียมฟันรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ทั้งโครงการรับจำนำข้าวและการแก้ไขรัฐธรรมนูญ จนท้ายที่สุดแล้วอาจจะไม่เหลือครม.ให้รักษาการท่ามกลางความหวังที่ยังลิบหลีกับการเลือกตั้งครั้งใหม่ในวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม ที่ดูเหมือนยังไม่สามารถเป็นจริงได้